สวัสดีครับผมนักมายากลพเนจรจากกลุ่ม Card Master นะครับ
ฮะ
วันนี้ก็จะมาเล่นกลง่ายๆให้ดูกันนะ
ครับผมอันนี้
คนคอยจับผิดครับ
<laughs> สายเดี่ยวเล่นเลยครับ
โอเค
กูต้องก้มกับมึงด้วยใช่ไหมเนี่ยฮะ โอเค แล้วไงฮะ
เอาไดไอไหม
A ตัวที่หนึ่งก็จะออกมานะครับ A ตัวที่สองก็จะออกมานะครับ
โอ้ เดี๋ยวต้องมุมนี้
เอามุมผมปะ
โอ้ แรงไหมกล้อง โอ้
ขอบคุณครับ
จบแล้วครับโอเค